กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงแต่งร้านนะคะ แล้วก็ต้องต้อนรับพี่ชายใจดีของเราค่ะ พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตุ้มครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคิดถึงคุณผู้ชมนะ
วันนี้โอ้โหนะคะ
มาพบคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับรายการร้อยเรื่องร้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราตอนนี้เรารู้สึกแบบดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าจัดรายการมานะครับคุณผู้ชมเนี่ยให้การตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีมากนะค่รับ
ใช
ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าร้านเนี่ยสมัยก่อนถ้าเราจำได้ตอนที่เราจัดใหม่ๆเนี่ยความสนใจก็จะเป็นร้านแบบเหมือนกับซ้ำๆกันหน่อยเป็นร้าน
ร้านขายข้าวมันไก่
อะไรเงี้ย
ร้านขายกาแฟเบเกอรี่ เสื้อผ้าแฟชั่นอะไรอย่างนี้
อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยประเภทร้านค้าเนี่ยมีมาหลากหลายนะครับแล้วก็
ค่ะ เยอะขึ้น แล้วก็ต้องต่อคิวแล้วนะคะพี่ตุ้มเดี๋ยวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะแบบว่าจัดสรรให้ทุกๆท่าน
<laughs> ถูกต้อง
แต่ต้องบอกว่ารายการของเราได้รับความนิยม
ชมเองก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอมี
<laughs> ไม่ใช่
feedback มาอย่างเงี้ยทีมงานเราก็เนี่ย speed จะน่าดูเลยนะครับ
ใช่ออกแบบกันทุกอาทิตย์เลยนะคะแล้วอาทิตย์นี้ค่ะพี่ตุ้มโจทย์ของเราสัปดาห์นี้ก็ติดต่อมาเองนะคะ
ใช่ นะครับเป็นคุณขวัญใจนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณขวัญใจเนี่ยบอกว่าเป็นร้านขายของชำเอ้ยของชำก็เก่าๆทำไมเราตื่นเต้นกันจัง
ค่ะ ก็เคยทำมาแล้วหลายร้านนะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะครับร้านนี้เป็นร้านขายของชำที่มีบริการการให้อาบน้ำด้วย
อ่า ฮะ
ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะเมืองไทย <laughs> เนี่ยน้องตูนไหนว่าอ๋อเป็นร้านแบบไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ตุ้มแหมร้านอาบน้ำก็ในญี่ปุ่นก็มีเยอะแยะ
ไม่ใช่ เพราะว่าสถานที่ร้านขายของชำของคุณขวัญใจเนี่ยเขาอยู่ใน prime location พี่ ตุ้ม
Prime location ตรงไหนเฉลยเลยดีกว่า
เขาอยู่แถวๆตลาดห้วยขวาง
ตลาดห้วยขวางนะครับ
แต่ที่บอกว่า prime เนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ติดกับสนามกีฬา
ฮะ
เคหะห้วยขวาง
เคหะชุมชนห้วยขวาง
อ่าใช่
นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคนเนี่ยที่ตอนแดดร่มลมตกหน่อย
คือออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ย
จะมาออกกำลังกายนะครับ
บางคนก็แบบมีดินเนอร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบว่านัดสาวไว้
แล้ว
ก็ไม่อยากตัวเหม็นเหงื่อ ก็เลยมีสถานที่อาบน้ำ
ใช่ ถูกต้องนะครับ ก็เลยมีที่อาบน้ำให้ด้วย
อืม
มีบริการเขาเรียกห้องน้ำสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
มีบริการการให้อาบน้ำแค่นั้นเหรอ
อืม
ไม่ใช่
ไม่พออีก
นะครับ ไม่พอนะครับ
คุณขวัญใจนี่นะคะ เป็นใจใหญ่แน่เลย
นะ มีบริการหยอดเหรียญตู้เครื่องซักผ้าด้วย มีทั้งหมด 4 ตู้ด้วยกันนะครับ
อ๋อ อื
พอไหม
ม ไม่พออีก
ยังมีอีก
จะบอกว่าที่คุณผู้ชมเนี่ยยังไม่เห็น layout plan นะ พื้นที่ของคุณขวัญใจเนี่ยไม่ได้ใหญ่อย่างที่แบบอลังการขนาดนั้นนะ
ถูกต้องแต่
แต่แก utilize พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆ
ถูกต้องนะครับที่บอกว่ามีเพิ่มอีกก็คือว่ามีการบริการตู้กดน้ำดื่ม
อืม
เหมือนแบบที่คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออก
ตู้อัตโนมัติหยอดเหรียญ
เอาถังน้ำมาใช่ไหมครับ แล้วมาหยอดเหรียญแล้วเอาน้ำดื่มกลับบ้านไปอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ นี่เป็นกรณีตัวอย่างที่น่าศึกษามากๆ แล้วก็น่าทำตามว่าจริงๆ
ถูกต้อง
แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะหารายได้ได้จากทุกช่องทาง
ถูกต้องร้านขายของชำไม่จำเป็นที่จะต้องขายของกระจุกกระจิกเป็นของสะดวกซื้ออย่างเดียว
อืม ถูก
เราสามารถดูถึงการความต้องการนะครับของผู้บริโภคที่อยู่ใน
ค่ะ ความต้องการ ค่ะ
location หรือในทำเลนั้นๆนะครับแล้วเราก็มาปรับธุรกิจของเราเนี่ยให้สอดคล้องนะครับผมเชื่อว่าคุณขวัญใจเนี่ยน่าจะมีลูกค้าเยอะมากนะครับเลย
อืม ใช่
รีบติดต่อรายการมาบอกว่าช่วยปรับหน่อยเพราะตอนนี้มันแน่นไปหมด
อยากเห็นแล้วค่ะพี่ตุ้ม
นะครับเรามาเริ่มกันจากที่เราชอบชวนคุณผู้ชมดูกันก่อนนะครับและหลายคนก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยไปดูรูปสวยๆของร้านก่อนดีไหมแต่เราก็จะบอกว่าดู
อืม ค่ะ
layout plan กันก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะตอบโจทย์อะไรบ้างนะครับ 1จะทำให้เราจัดสรรพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพตูนนะครับเราจะรู้ว่าหมวดไหนใช้พื้นที่แค่ไหน
อ่า ค่ะ ถูกต้อง อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
อืม
ควรจะมีการจัดเตรียมงานระบบอย่างไรบ้างนะเช่นสวิตช์ไฟปลั๊กไฟนะครับตรงไหนจะมีพัดลมไหมหรือจะติดแอร์หรือเปล่าหรือว่าจะมีแคชเชียร์หรือจะอะไรต่างๆจะมีทีวีด้วยเพราะว่าปกติจะต้องมีทีวีเวลาดูยามว่าง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อ่า
นะครับจะไม่มีแขกนะครับต่างๆเหล่านี้ต้องเริ่มจากตัวผังพื้นนะครับหรือที่ผมใช้ภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
layout plan นั่นเองนะครับเรามาเริ่มดูจากร้านของคุณขวัญใจกันนะครับจากด้านบนนะครับเราจะเห็นว่าด้านในสุดทางซ้ายมือนะครับจะถูกกั้นเป็นลักษณะของห้องน้ำนะครับซึ่งเราแยกห้องน้ำเนี่ยเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็นบริการเป็นห้องน้ำสาธารณะเนี่ย3ห้องและส่วนอาบน้ำเนี่ย1ห้องนะครับอยู่ด้านในสุดเลยนะครับถัดออกมานะครับทางด้านซ้ายมืออีกเช่นกันนะครับเป็นบริเวณที่เป็นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับจัดไว้เป็นสัดส่วนอย่างนี้จะทำให้แยกส่วนจากส่วนที่เป็นบริการขายของชำได้อย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถัดมาเนี่ยก็เป็นบริการที่สอดคล้องกันก็คือว่าเป็นตู้น้ำดื่มซึ่งคุณขวัญใจก็บอกว่าขอเพิ่ม1ตู้ด้วย
ค่ะ
นะครับและท้ายสุดก็คือว่าเราจะปิดตัวทางเข้าด้านหน้าเนี่ยนะครับด้วยตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญซึ่งเป็นสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีโปรดนะครับสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ย
อ๋อ
คุณขวัญใจบอกขอเลยร้านนี้ชอบสีนี้เลยนะครับปีกขวาของร้านทั้งหมดนะครับเราก็จะเป็นลักษณะของชั้นนะครับซึ่งบอกว่าขอให้ใช้ชั้นเดิมนะคะอย่าให้เปลี่ยนเราก็ไม่เปลี่ยนนะครับเป็นชั้นเดิมแต่เราทาสีให้ใหม่ก็จะทำให้แยกหมวดแยกประเภทได้นะครับแล้วก็ทำให้ร้านดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับคราวนี้มาดูความสวยงามของร้านที่เปลี่ยนไปอ้าวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเราตกแต่งผนังนะครับด้วยระแนงนะครับตัวเขาเรียกพลาสวูดนะครับหรือว่าจะเป็นไม้ฝาเชอร่าอะไรก็ได้นะครับเนี่ยจะเป็นการโฆษณาให้เขานะครับไม่เป็นไรนะครับก็เป็นไม้เป็นซีเมนต์สำเร็จรูปนะครับ
ชอบเลย อ่า อ่า ค่ะ อืม เป็นไม้แผ่นเล็กๆค่ะ
เป็นไม้แผ่นนะครับเราสามารถมาตีและเว้นร่องได้นะครับไอ้ตัวนี้สามารถที่จะใช้สีพลาสติกนะครับสีน้ำพลาสติกนะครับทาทับไปเลยเป็นสีฟ้านะครับก็จะทำให้ผนังทั้ง3ด้านเนี่ยสวยงามแล้วก็ดูเป็นร้าน
อ่า ค่ะ
new look ละใหม่เอี่ยมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆที่จะมาวางนะครับเริ่มต้นจากตู้น้ำซึ่งจะมีสีของเขาอยู่แล้วเป็นสีน้ำเงินนะครับต่อด้วยตู้สแตนเลสที่เป็นตู้เย็นนะครับโชว์น้ำดื่มนะครับมาดูมุมขวามาดีกว่าน้องตูนครับครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ขายสินค้าต่างๆนะคะ เราก็แบ่งที่พี่ตุ้มได้บอกขนมนมเนยนะคะ แบ่งเป็นประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ พวกเขาเรียกว่าเชลฟ์สะอาด
ครับ อ่า
เชลฟ์สะอาดมีอะไรบ้างก็พวกผงซักฟอกนะคะ น้ำยาล้างจานอะไรต่างๆ
อ่า
แบบสบู่แชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นชั้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดนะคะหลังจากนั้นก็เป็นในเรื่องของ
ครับ ใช่ครับ
เนี่ย
อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน
อ่า
นะครับแล้วขนมกรุบกริบอะไรเงี้ยนะครับที่ต้องทานก็สามารถแยกประเภทแยกสีนะครับวางเป็นชั้นๆได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ดูเผินๆก็บอกอ่ะโอเคแยกแล้วมีอะไรพิเศษไหมมีแน่นอนครับร้อยเรื่องร้านเนี่ยก็ต้องหาลูกเล่นนะครับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ
เช่น
ชั้นปกติเนี่ยจะมีความกว้าง 35-40 เซนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ต่อเป็นชั้นปกติเนี่ยนะครับแต่ไม้อัดที่วางเป็นถาดรับชั้นนะครับหรือว่าเป็นชั้นวางของเนี่ยเราทำความกว้างให้น้อยกว่าสักประมาณ
ค่ะ
10 เซนติเมตรนะครับวางของได้ตามปกติแต่ช่องว่างที่เหลืออยู่เนี่ยด้านบนสุดเราจะใช้หลอดไฟ
อื ม
T5 นะครับติดด้านบนเพราะฉะนั้นแสงไฟก็จะลอดช่องวางที่เราเผื่อไว้นะครับก็ทำให้แสงเนี่ยจากชั้นบนสุดลงมาถึงชั้นล่างสุดได้
ค่ะ ส่องลงมา ค่ะ ค่ะ
ก็จะกลายเป็นตู้โชว์สินค้าที่ไฮโซขึ้นมาทันที
เพียงแค่คุณติดหลอดไฟ
ดูมี และเว้นร่องระหว่างชั้นไม้
อ่า
ให้แสงสามารถลงมาถึงสินค้าได้ทุกอันเพราะฉะนั้นด้านหน้าของสินค้าทุกอันเนี่ยเราก็อยากให้ติดเกินความกว้างของชั้นที่เราวางไว้แสงก็จะฉาบด้านหน้าสินค้าสินค้าก็จะดูโดดเด่นและดูสวยงามมากขึ้น
ส่องลงมาได้ อืม ค่ะ มันก็ ลงมาตั้งแต่ชั้นบนนะ
ใช่แล้วครับนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับคุณขวัญใจอย่าลืม
อืม ลืม
อะไรรู้ไหม
อะไรคะ
อย่าลืมติดป้ายร้านไปด้วยสิครับน้องตูน
ว่าชื่อขวัญใจมินิมาร์ทเราตั้งให้เลยเพราะทุกคนจะรู้จักกันในโซนนั้นว่าเจ๊ขวัญใจ
อ่า ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเราจะทั้งมินิมาร์ททั้งซักผ้าทั้งอะไรเนี่ยมันจะเยอะไป
อ่า
แล้วก็แบบว่าสรุปรวมๆว่าร้านนี้เป็นขวัญใจมินิมาร์ท
เท่านี้นะครับร้านคุณขวัญใจก็สวยโดดเด่นนะครับและที่สำคัญที่สุดงบประมาณในการออกแบบเนี่ยแทบจะเรียกว่าน้อยมากนะครับร้านสวยแล้วก็สามารถทำให้คนเนี่ยเรียกรองรับการให้บริการได้ดีมากขึ้นผมเชื่อนะครับว่าเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าจะมากขึ้นแน่นอนครับ
น้อยมาก นะคะตอนนี้นะคะเราไปดูภาพบรรยากาศทั้งก่อนและหลังการออกแบบกันเลยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงล่ะคะโอ้โหสวยสมใจคุณขวัญใจเลยนะคะตุนว่า
ใช่
สีที่ชอบนะคะรวมถึงรูปแบบการจัดวางนะคะได้ฟังก์ชันการใช้งานที่สำคัญงบประมาณน้อยนิดเดียวเองค่ะพี่ตุ้ม
อืม ใช่ไม่บานปลายแน่นอนครับ
นะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะมีร้านสวยๆแบบนี้นะคะส่งความต้องการมาเลยค่ะพิมพ์ SMS นะคะแล้วก็ส่งมาที่เบอร์ 4642104 ค่ะหรือว่าถ้าคุณออนไลน์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็ส่งมาเลยค่ะที่
ครับ ครับ
facebook.com/ ร้อย เรื่อง ร้านนะคะส่งมาก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้กลับไป
ครับ
นะคะ
Architect Expo Buyer Guide นะครับก็เป็นหนังสือที่รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของซัพพลายเออร์ต่างๆร้านค้าต่างๆที่เกี่ยวกับการก่อสร้างงานวัสดุตกแต่งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อุปกรณ์มือจับบานพับอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ครบทุกอย่างเลยนี่
เราจะตกแต่งอะไรสักทีนะครับเราจะปรับปรุงร้านบางทีเราก็ต้องมีคู่มืออย่างนี้นะครับติดไว้ประจำตัวนะครับจะได้เช็คราคาสอบราคาได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะรีบส่งกันเข้ามานะคะและเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาดูไอเดียดีๆเด็ดๆในการตกแต่งร้านกันในช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ
ครับ